คนที่อยู่ดั้งเดิมเนี่ยเราไม่เคยแตะต้องก็เลยแล้วก็เราให้สิทธิ์ทำกินแบบไหนแบบนั้นข้าราชการมีหน้าที่มาแก้ปัญหาประชาชนนะที่ มีหน้าที่มาแก้ปัญหาประชาชนระหว่างประชาชนกับรัฐหรือประชาชนกับ การคุณภาพชีวิตในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ยข้าราชการมีหน้าที่มาแก้ไขตรงนั้น อันนี้คือหัวใจของข้าราชการแต่วันนี้ข้าราชการเองผมเลยโพสต์ว่าไอ้ข้าราชการขายตัวเนี่ยก็ไม่ต่างกับข้าราชการขายชาติเป็นการขายชาติผมโพสต์ไปตั้งแต่หลายวันแล้วแล้วผม ก็ถึงวันนี้ไม่ไหวแล้วผมก็เลยตัดสินใจลงพื้นที่เลย เอาไปเลยผมอยากลงพื้นที่ก็ไปดูเลยว่าไอ้ตรงเนี้ยมันขยายไกลขนาดไหนไอ้ตรงนั้นมันเป็นยังไง ผมลงแล้วผมก็ไปคือเราอะจำสถานที่แถบนั้นได้หมดแหละเพราะผมไปจับมาเองแล้วผมไปทำงานทับลานมาเนี่ยหลายครั้งต่อหลายครั้งผมก็รวบรวมหลักฐานรวมคดีต่างๆไปยื่นกับปปปกับพี่จรูญเกียรติพี่เต่า ผมก็บอกผมพี่เต่าเนี่ยผมคุยกับแกมาตลอดก็บอกพี่มันไหวแล้วอะไรเงี้ยแกก็บอกว่าเอาไม้พี่สืบสวนแล้วกันเดี๋ยวสืบสวนต่อแล้วพี่ขยายผลให้ถ้าเก็บหลักฐานครบก็เดี๋ยวว่ากันถ้ามันมีความผิดบอกว่าก็ส่งหลักฐานให้แกดูก่อนพอหลักฐานให้แกดูปั๊บแกก็บอกโอ้โห นี่มันจบครบแล้วมันแทบจะไม่มีอะไรที่ จะดำเนินคดีไม่ได้เลยแต่ว่าเอางี้แล้วกันเพื่อความเป็นธรรมต่อผู้ที่จะเราให้ไปสอบสวนเนี่ย เขาเรียกผมจีนะและอีขออีก็มาเลยแล้วก็เดี๋ยวเอามาแล้วเดี๋ยวพี่สืบต่อถ้ามันครบกระบวนการเพื่อความเป็นธรรมก็ให้เขาแก้ต่างเขาก็แก้ไม่ได้เราก็แจ้งความดำเนินคดี เท่านั้นก็โอเคผมก็คิดว่ามันก็เป็นธรรมต่อทุกคนไม่ใช่เราจะกล่าวหาว่าเขาผิดเลยผิดรับผิดเลยแล้วไม่ใช่ก็มีหลักฐานก็ไปยื่น ที่ไปยื่นเนี่ยมาสุดคนแล้วพี่หมูคือสุดทนแล้วว่าเพราะคนนี้จริงๆแล้วเนี่ยออกมาแก้ข่าวออกมาตอบโต้ออกมา
ครับ
โอ้โหแบบวาทกรรมของเขาเนี่ยเราสู้ไม่ได้พี่หมูคือแก้ตัวแต่ละครั้งพูดแต่ละครั้งเนี่ยผมจะบอกคนเนี่ยสุดยอด ขององค์กรท่านแล้วสปกเนี่ยถ้ามีคนนี้คนเดียวเนี่ย ชนะทุกคดีแต่ในมือผมเนี่ยผมเห็นผมรู้ผมมีข้อมูลนี้อยู่แล้วผมมีสปกใบแข็งที่แกควรออกมานอกเขต
ครับ
ออกมานอกเขตอำนาจที่สามารถที่จะออกได้แกออกไม่ได้แกก็ออก แต่แกไม่รู้หรอกว่าแกเซ็นอะไรไปบ้าง แกไม่รู้หรอกว่าแกทำอะไรไปบ้างคือพี่หมูเข้าใจไหมคนเราเนี่ยพอมันติดปีกมันสวมบ่ามันติดคุดมันติดอะไรขึ้นไปปั๊บเนี่ยมันคิดว่าตัวเองพิเศษ ทุกคนในข้าราชการส่วนใหญ่เนี่ย
ใหญ่แล้ว เป็นข้าราชการ
ข้าราชการ
ใหญ่ใหญ่ขึ้นไปแล้วนะฮะใช่ไหมฮะ
จะไม่ฟังใครใช่ไม่ใช่เหมือนผมเนี่ยผมก็มีที่บ่าผมก็มีคุด ทุกคนก็จะคิดว่าตัวเองเนี่ยมันใหญ่โตโมโหลานเนี่ยจะทำอะไรก็คิดว่าตัวเองแน่ตัวเองถูก
ข้าราชการคนนี้เขาก็ ให้สัมภาษณ์ สื่อใช่ไหมในลักษณะที่ประมาณว่าที่พี่ชัยวัฒน์พูดเนี่ยคือให้สัมภาษณ์สื่อนี่คือแบบฝีปากนี่เอกในการแก้ ข้อ กล่าวหาหรืออะไรหรือจะชี้ให้สังคมเห็นไปในทิศทางที่ตัวเองอยากจะให้เห็นเนี่ยอันนี้ท่านเก่งว่างั้นเถอะ
โอ้โหนี่เลยครับที่พี่หมูพูดเนี่ยแบบนั้นเลยคือผมยอมอ่ะคือคุยกับแกหรือตอบโต้กับแกเนี่ย ผมยอมเลยผมบอกผมสู้ไม่ได้ผมยอมถ้าท่านพูดอย่างนี้ผมยอมให้ท่านชนะไป ในที่ประชุมของปปช.ก็พูดนะผมยังถอยเลยนะผมบอกว่าผมเองเนี่ยผมก็ไม่ใช่ธรรมดาเวลาเขาตอบโต้ผมจะใช้หลักกฎหมายและหลักข้อมูลที่ข้อเท็จจริงอ่ะแต่ข้อเท็จจริงที่อยู่ในมือผมเนี่ยยังสู้ไม่ได้นะพี่หมูจนมันสุดทนถึงเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความไปให้สืบสวนเพิ่มเติมเพื่อที่จะเอาโทษเอาผิดเขาให้ได้
อืม ให้ตำรวจทำไปดีกว่าเพราะว่าหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยมันนี่แล้วแต่ไอ้เรื่องโวหารนี่ไม่รู้เราไม่ได้มีฉะนั้นเนี่ยเอาหลักฐานเข้ามาว่ากันว่างั้นเถอะ
ใช่คือจริงๆเนี่ยคือถึงบอกว่าตั้งแต่แรกเนี่ยเราพูดว่าเราพยายามพูดว่า มันมีเรื่องคดีสปก.นะออกโดยไม่ชอบนะที่หมูจะเห็นผมพูดอยู่เสมอว่าสปก.ออกมาโดยไม่ชอบและยังมีการออกสปก.ไปรับรองคดีความซึ่งบางทุกที่ที่เป็นคดีความกับกลุ่มนายทุนเนี่ย แล้วสปก.มาออกภายหลังเอาอย่างนี้ย้อนไปให้ผู้ฟังกับพี่หมูได้เข้าใจเลยว่าที่ดิน ของรีสอร์ทโรงแรมกิจการใหญ่ๆในทับลานเนี่ยในวังน้ำเขียวเนี่ย บริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยมัน100 กว่าคดีจาก400กว่าคดีเนี่ย400กว่าคดีเนี่ยเป็นนายทุนใหญ่ๆเป็นร้อยนะเป็นร้อยเลยนะพี่ไม่ใช่แบบ จิ๊บจ้อยนะเป็นนายทุนกลุ่มใหญ่เนี่ย
ครับ
ปี55เนี่ยเราจับมาแล้วนะครับ ที่รักจังฟาร์ม รักจังฟาร์มเนี่ยจะเป็นการผลิตเมลอน ถ้าคุยคราวที่แล้วพี่หมูไปย้อนดูเลยว่า มีการเอาเมลอนไปฝากคนนู้นคนนี้ อันนี้ผมเคยพูดว่าเทปที่แล้วพี่หมูเราไปฟัง
เอาไปฝากข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือหน่วยงานที่มีหน้าที่ตรวจ แผ่นดินอะไรต่างๆที่ดูแล้วแหมนึกว่านะฮะจะไปทำหน้าที่ด้วยความเป็นกลางปกป้องทรัพย์สมบัติของชาติบ้านเมืองโอเคจำได้
ครับนะอันนี้แหละผม คดีเนี้ยจับเมื่อปี55จากปี5เนี่ยก็ส่งเป็นคดีความส่งพนักงานสอบสวน หลังจากปี55เนี่ยหยุดเขาไม่อยู่พี่หมู หยุดเขาไม่อยู่นะจากสิ่งปลูกสร้างผมว่าตอนนั้นไม่ถึง10รายการ พอปี60เนี่ยผมมาลงไปจับเองอีก ปี60ผมไปจับนี่อีกโอ้โหเจออีก10กว่ารายการพี่หมู แล้วขยายพื้นที่เพิ่มเหมือนเอาที่ไม่ได้สายความแล้วกันคือจับอีก10รายการ ปี60อยู่ในชั้นคดีความ จะเพิ่มเติมคือเอาไม่อยู่เลยนะคือกลุ่มเนี้ยเราไม่สามารถจัดมานะแต่พอไปตรวจสอบเนี่ย ชื่อคนคนเดียว มีที่ดินอยู่ในทับลาน2แปลงอีกแปลงหนึ่งเป็นรีสอร์ทอีกแปลงนี้เป็นคล้ายๆกับอุตสาหกรรม ชื่อเดียวกันมีสองแปลง แล้วก็
ครับ
ผมเชื่อว่าอีกแปลงหนึ่งเนี่ย ก็น่าจะมีการออกหลักฐานของสปก.ไว้ อาจจะเป็นสร5อะไรสักอย่างหนึ่งที่มีแต่ พอปี62นี่ นะครับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่เนี่ยไปเป็นสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดโคราชก็ไปออกไปสปก. 4-01 ปี62เอาไปให้กับ รักจังฟาร์มรักจังฟาร์มเมื่อได้เอกสารนั้นก็ไปยื่นกับกระบวนการยุติธรรมในชั้นอัยการ แจ้งว่าไอ้ที่ดินของอุทยานทับลานที่ไปจับเขาเนี่ยแล้วกล่าวหาเขาโทษ1 2 3 4 5โทษแต่ละโทษเนี่ยมันถูกจำคุก ทั้งนั้นเลยและโทษหนักทั้งหมด สุดท้าย อ้าว ที่ผมไปจับในพื้นที่ของสปก.หรอกเหรอ
เขามีใบสปก.ที่ออกในปี2562มาแสดง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ก่อนหน้านั้นพี่ชัยวัฒน์ไปจับในปี55ปี60เขาไม่ได้มีใบสปก.มาแสดงถูกไหม
ใช่ครับ ไม่มี
แล้วเขาอ้างว่าเขาอยู่ตรงนั้นได้อย่างไรตอนที่จับปี55กับปี60เนี่ยก่อนที่จะมีใบสปก.ในปี62เนี่ย
เราก็ย้อนทีนี้พี่หมูเราก็ย้อนกลับไปเพราะว่าที่เราพูดถึงผมบอกพี่หมูต้องจำคำนี้ไว้เลยว่า30 มิย41ก็คือสำรวจถือครองการทำกินผ่อนผันราษฎรที่อยู่ในป่าสำรวจที่ดินกินให้เราสำรวจมาตั้งแต่ปี41ในปี41เนี่ย ที่ดินแปลงนี้ไม่ใช่ของคนนี้ คนนี้มาจาก จันทบุรี คนนี้มาจากจันทบุรีแล้วเพิ่งย้ายเข้ามาเพื่อที่จะมาเป็นเจ้าของที่ดินแปลงไหนก็แล้วแต่ที่เขาจะซื้อ พี่หมูไล่ตามไปนะพี่หมูมองเห็นนะย้ายเข้ามาเพื่อที่จะมาซื้อเพื่อจะมาซื้อที่ดินแปลงนี้แล้วซื้อที่ดินแปลงนี้เสร็จปั๊บแล้วก็ไปซื้อที่ดินแปลงที่ผมบอกว่ามีรีสอร์ทกับอุตสาหกรรมสองแปลง
นะ มองเห็น ครับ ครับครับ
โดยที่ไม่ใช่คนดั้งเดิมทีนี้ที่เราไปจับปี55เนี่ยก็คือเขามาซื้อขายเป็นมือ สอง มาทำกิจการซึ่งไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าที่หรืออุทยานแห่งชาติทับลาน เป็นพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติทับลาน 100% ไม่ใช่พื้นที่สปก.เพราะสปก.เนี่ยมันอยู่เป็นพื้นที่ป่าสงวนป่าวังน้ำเขียวอยู่ข้างบน ไอ้ตรงที่เขามาทำอยู่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ป่าสงวน ป่าแก่งดินสอ ซึ่ง ตอนประกาศให้สปก.เนี่ยมันเป็นป่าสงวนป่าวังน้ำเขียวอย่างเดียว ซึ่งไม่ใช่ป่าแก่งดินสอ มันคนละป่ากัน
ครับ
ทีเนี้ยดันมาออกปี62เนี่ยมาคุ้มครองก็ว่ามันเป็นพื้นที่สปก.แล้วให้เอาใบเนี้ยไปยื่นต่อชั้น กฎหมายซึ่งเป็นการนำพยานหลักฐานเอาไปยื่นเพื่อที่จะให้ศาลและกระบวนการเข้าใจว่า เจ้าที่อุทยานไปจับเนี่ย มันไม่ใช่
ไปจับที่สปก.
มันเป็นที่สปก.พี่หมู มันมีแบบนี้เกิดขึ้นในประเทศไทย
ทั้งที่เพิ่งมาออกใบสปก.เนี่ยก็คือในปี2562
ครับพี่ ก็เพิ่งบอกตอนที่เราจับปี55ไม่มี60ไม่มี
แล้ว
แล้วแอบมาลักกลับตอนที่เราไม่ได้สนใจเรื่องคดีความเพราะคดีมัน500กว่าคดีพี่หมูมันไม่มีใครไปตามทุกคดีไง
ครับ อา
แต่ที่เราได้มาเนี่ยเพราะว่าเขาเอาไปยื่นในกระบวนการ ยุติธรรม แล้วพนักงานสอบสวนอัยการเนี่ยก็เอาเอกสารนี้มาให้เราเพื่อที่จะให้เราเนี่ยไปตรวจสอบว่ามันอยู่ไหนแน่ที่คุณจับมาเนี่ย
ครับ
ถ้าคุณจับผิดที่เขาฟ้องคุณกลับเลยนะเขาฟ้องคุณเลยเพราะมันเป็นที่สปกเนี่ยไอ้คนไหนจับคนไหนตายทั้งเป็นแต่ผมไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องที่ว่าเขาจะฟ้องผมกลับอยู่แล้วเพราะเรายืนยันตามพระราชกฤษฎีกาแต่ที่มัน
อา ฮะ ครับ
ตลกแล้วมันรับไม่ได้ก็คือ คุณยังกล้าออกสปกมารับรองแล้วไม่ใช่ฉบับเดียวพี่หมู มันออกไปทั่วแต่ว่าวันนี้รายอื่นเนี่ยเรายังไม่ได้รับแค่นั้นเองมัน400กว่าคดีเนี่ย เป็น100กว่าคดีเนี่ยต้องออกแล้ว ปี 6
คือข้าราชการสปก ไปเที่ยวออกสปกในภายหลัง นะฮะให้กับออกไปทั่วอย่างที่พี่ชัยวัฒน์บอกให้กับใครก็ไม่รู้ซึ่งก็แน่ละต้องเป็นนายทุนนะครับที่ไม่ได้อยู่ในที่ของสปกแต่ดันไปออกสปกอย่างนี้ก็ผิดกฎหมายชัดๆถูกไหมฮะ
ผิดอยู่แล้วพี่หมูคือนี่แหละที่ผมบอกว่ามันอดกั้นอดทนมันอดทนไม่ไหวแล้วอ่ะคือผมคิดว่าสิ่งที่เราออกมาเตือนออกมาให้คุณสำนึกให้คุณหยุด อะไรต่างๆคือให้คุณหยุดทำนะ แต่มันไม่หยุดเนี่ยพี่หมู คือพอไม่หยุดปั๊บเนี่ยวันนี้เมื่อวานก็เลยเอาหลักฐานไปแสดงให้สังคมได้เห็นแล้วก็ให้รู้เลยว่านี่มันมีกระบวนการอย่างนี้อยู่นะทำไมถึงต้อง
ทีนี้ อืม
save ทับลาน 260,000 ทำไมต้อง save ทำไมต้องปกป้องป่าทำไมต้องปกป้องคนดีอ่ะต้องปกป้องชาวบ้านอ่ะ
ครับครับครับ
ผมปกป้องชาวบ้าน 100% อยู่แล้วครับครับ
ที่ไปแจ้งจับรองเลขาแล้วให้ดำเนินคดีรองเลขาสปกโอ้โหระดับรองเลขาเลยกับเจ้าหน้าที่สปกโคราช14คนเนี่ยนะครับก็คือเคสนี้เคสแบบนี้ถูกไหมว่าไปออกสปกไปออกใบสปก ให้กับพวกนายทุนเนี่ยในทีหลังในปีแถวแถวถ้าไล่เอาปีก็คือตั้งแต่ปี62ถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ออกหลายๆแปลงออกในหลายๆที่ซึ่งก็มันเป็นที่อุทยานทั้งนั้นเลยไม่มีสปกถูกไหมฮะ
ถูกครับ
แล้วก็มันก็คือ ที่ดินที่เขากำลังเคลมที่จะเฉือนออกจากอุทยาน ไอ้ที่ที่ไปออกสปกดังว่าเนี้ยมันคือหนึ่งในแปลงทั้งหลายของ 265,000 ไร่หรือเปล่าหรือนอกเหนือจาก 265,000 ไร่ครับท่านผอ.
อยู่ใน 260,000 เลย อยู่ใน 260,000 ที่จะเอาออกกันนี่แหละ
มันก็คือไอ้กระบวนการเดียวกันนี้เองกับภาพใหญ่ที่เอาเข้าครม.ที่จะเฉือนออกมา 265,000 ไร่ก็คือแบบว่าประมาณว่าสปก.โคราชก็ดีระดับใหญ่ก็ดีก็ไปออกสปก.ล่วงหน้าไปแล้ว หรืออาจจะไม่ออกล่วงหน้าก็คืออาจจะออกแล้วไม่มีอำนาจผิดกฎหมายก็จริงแต่เพื่อที่จะให้มันถูกกฎหมายเสียอย่างนั้นถูกไหมครับต่อไปก็ดำเนินคดีพวกนี้ไม่ได้แล้วสิใช่ไหม
พี่หมูนี่อ่านออกเลยพี่หมูอ่านเกมเขาออกถูกไหมขณะเดียวกันที่เขารู้ทิศทางอยู่แล้วว่า ไอ้เส้น 43 260,000 เมื่อเข้ามติครม.ไปแล้วเห็นทางแล้วเห็นแนวแล้วว่าถ้ามีการกระทุ้งจากการเมืองรับลูกเสร็จปั๊บเดี๋ยวจะถูกกัน 260,000 มันก็มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นไงที่ผมบอกว่ามันมีการซื้อขายมันมีการระหว่างทางในขณะก่อนเกิดเหตุระหว่างทางที่เกิดเหตุกับปลายเหตุวันนี้ที่จะเอา 260,000 เนี่ยระหว่างทางเนี่ยมันมีการซื้อขายมันมีการรับรองมันมีการนำเอกสารไปสแตมป์ว่าหลังจาก 260,000 ขีดออกแล้วปั๊บเนี่ยที่คุณเคยถูกลงโทษเนี่ยคุณจะไม่ถูกลงโทษเลยเพราะว่าเป็นพื้นที่ของสปก.พี่หมูเห็นเงามันยังเห็นเงามันชัดเจนไหมเพราะว่าวันนี้มันออกมาชัดเจนเลยว่า นี่ไงรักจังฟาร์มเนี่ยหลังจากขีดเขต 260,000 265,000 ไร่ ออกมานอกเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน ระหว่างนั้นคุณเคยถูกแจ้งความดำเนินคดีกับ อุทยานแห่งชาติทับลานตามพรบอุทยานพรบป่าสงวนและป่า24ดังนั้นเมื่อถูกเพิกถอนแล้วที่ดินดังกล่าวตกเป็นของสปก.เมื่อเป็นสปก.ปั๊บไอ้ใบรับรองตัวนี้แหละมันก็จะเข้า ทางของสปก.พอดีกับ โครงการของทั้งโรงแรมทั้งอุตสาหกรรมของรักจังฟาร์มเนี่ยก็จะถูก ไม่ถูกดำเนินคดีก็จะเข้าสู่ของสปก.พอดีคุณก็ดำเนินการต่อไปอย่างนี้มันไม่เป็นการช่วยเหลือ สนับสนุนผู้กระทำความผิด แล้วก็ทำทุจริตต่อหน้าที่ มันชัดเจนอยู่แล้วพี่หมูเพราะวันนี้ที่ผมบอกว่ามันมีกระบวนการมันมีการวางโครงมันจึงมีการวางแผนทำไมถึงต้องมาออกปี62 63 64 65 6 67มันออกตั้งแต่ก่อนหลังจากคดีใหญ่ๆเนี่ยมันช่วงเงียบๆไปเนี่ยมันมีการออกสปก.กันทุก ตลอดทางเลยแล้ว 67ที่ออกอยู่เลยนะพี่67เนี่ยยังเพิ่งออกไปตอน67เนี่ยคนออกก็คือสปก.ที่ถูกดำเนินคดีที่ถูกจับไป4คนคราวที่แล้วที่ปปป.จับไป
ครับ ครับ
แล้วคณะนี้ก็ทั้งชุดเลยที่ไปทำสปก.ที่โคราชวังน้ำเขียวก็เป็นชุดเดียวกันทั้งรังวัดอะไรต่างๆแล้วก็มีทั้งนิติกรมที่อะไรต่างๆอยู่ในนั้นน่ะทุกขบวนการเลยถูกครบหมด